ผมร่วงหลังคลอดเมื่อไหร่จะหายรับมือยังไง และผมที่บางจะกลับมาหนาเหมือนเดิมไหมสารพันคำถามปัญหาผมร่วงหลังคลอดของคุณแม่คลิปนี้พี่กัลมีคำตอบมาให้ค่ะ สวัสดีค่ะพบกับพี่กัลนมแม่ค่ะทำไมหลังคลอดผมจึงร่วงเยอะในช่วงตั้งครรภ์ร่างกายของคุณแม่มีการสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนที่เพิ่มมากขึ้นทำให้ผมของคุณแม่หนาดกดำดูมีสุขภาพดีผมร่วงลดลงพอหลังจากคลอดแล้วฮอร์โมนเอสโตรเจนค่อยๆลดปริมาณลงทำให้ผมที่หยุดร่วงก็กลับมาร่วงโรยเช่นเดิมผมของเราหยุดร่วงไปเก้าเดือนพอผมกลับมาร่วงเราจะรู้สึกเลยค่ะว่าผมของเราร่วงเยอะกว่าเดิมผมร่วงหลังคลอดเกิดจากที่ลูกจำหน้าได้จริงไหมโดยทั่วไปแล้วทารกจะจำหน้าคุณแม่ได้เมื่อช่วงอายุ สามถึงสี่ เดือนค่ะซึ่งเป็นช่วงเดียวกันกับที่ฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลงมากทำให้เกิดผมร่วงหลังคลอดซึ่งสัมพันธ์กับช่วงที่จำหน้าคุณแม่ได้พอดีเลยค่ะเมื่อไหร่ผมร่วงหลังคลอดจึงจะหมดไปผมร่วงหลังคลอดจะพบได้ในช่วงหลังจากคลอดลูก สามถึงสี่ เดือนและเมื่อประมาณ หกถึงสิบสอง เดือนผมร่วงหลังคลอดจะเริ่มหายไปและผมจะกลับมาหนายาวเต็มที่ในช่วง สิบสองถึงสิบแปด เดือนค่ะผมร่วงหลังคลอดแล้วจะรับมือยังไงพี่กัลมีวิธีการมาฝากค่ะเริ่มจากข้อแรกนะคะให้เราหวีผมอย่างเบามือไม่บ่อยเกินไปข้อที่สองงดหวีผมในช่วงที่ผมเปียกนะคะเพราะจะทำให้ผมหลุดร่วงมากขึ้นข้อที่สามหลีกเลี่ยงการใช้ความร้อนกับเส้นผมข้อที่สี่งดการใช้สารเคมีการทำสีดัดยืดในช่วงผมร่วงหลังคลอดค่ะข้อที่ห้าใช้แชมพูที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติที่ช่วยให้ผมแข็งแรงลดปัญหาผมร่วงมากยับยั้งผมร่วงมากที่เกิดจากอิทธิพลของฮอร์โมนและกระตุ้นให้ผมงอกเร็วโดยมีส่วนประกอบเช่นรำข้าวดอกคำฝอยมะขามป้อมว่านหางจระเข้มะกรูดอัญชันอย่างแชมพูลดผมร่วงอโลเอ็กซ์ตัวนี้เลยค่ะแชมพูลดผมขาดร่วงสำหรับผมและหนังศีรษะที่บอบบางแพ้ง่ายมีสารสกัดจากสมุนไพรที่มีงานวิจัยรับรองว่าช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผมข้อที่หกรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่รวมถึงอาหารที่ช่วยทำให้เส้นผมแข็งแรงเช่นไข่ไก่เนื้อสัตว์ปลาหรือผักใบเขียวข้อที่เจ็ดรับประทานอาหารหรือวิตามินเสริมที่มีสารอาหารบำรุงเส้นผมเช่นวิตามิน A B C D E โปรตีนธาตุเหล็กและสังกะสีเพื่อให้ร่างกายของเราได้รับสารอาหารที่เพียงพอเส้นผมของเราก็จะแข็งแรงค่ะทำไมพี่กัลถึงแนะนำแชมพูลดผมขาดร่วง อโลเอส เพราะมีสารสกัดจากดอกคำฝอยที่ช่วยยับยั้งฮอร์โมน ดี เอช ที ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ผมหลุดร่วงมีสารสกัดจากรำข้าวช่วยเพิ่มโปรตีนให้หนังศีรษะบำรุงรากผมทำให้ผมงอกใหม่ได้ดีขึ้นมีสารสกัดจากสมุนไพรอื่นๆถึงสิบแปดชนิดที่ช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผมบำรุงหนังศีรษะบำรุงรากผมกระตุ้นการงอกของผมและยังเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมค่ะที่สำคัญนะคะอ่อนโยนต่อคุณแม่เนื่องจากว่าปราศจากซิลิโคนที่จะไปอุดตันรูขุมขนทำให้เกิดปัญหาผมร่วงมีกลิ่นหอมอ่อนๆจาก Essential Oil แท้ๆที่ได้รับการรับรองว่าอ่อนโยนต่อแม่และเด็กแชมพูล้างออกง่ายสะอาดไม่ทิ้งสารตกค้างปราศจากซัลเฟตที่ทำให้เกิดอาการแพ้ ผมแห้ง ผมร่วง ปราศจากสารต้องห้ามสำหรับคุณแม่เช่น เอส แอล เอส หรือ เอส แอล อี เอส ซิลิโคน พาราเบน และแอลกอฮอล์ และคนที่หนังศีรษะแพ้ง่าย จึงอ่อนโยนต่อคุณแม่ตั้งครรภ์และคุณแม่หลังคลอดค่ะ สำหรับคุณแม่ที่สนใจผลิตภัณฑ์ลดผมขาดร่วง ที่อ่อนโยนต่อแม่และเด็ก อย่างแชมพูลดผมขาดร่วง Aloe X ตัวนี้สามารถสอบถามและสั่งซื้อไปได้ที่เพจ Aloe X Official ไลน์ at Aloe X เดี๋ยวพี่กันจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ สำหรับคลิปนี้พี่กันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ